โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทางทาง TikTok ของคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรกสามคู่ได้เรียงตามเวลาครับไปเริ่มกันที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็เป็นช่วงโค้งท้ายๆแล้วครับสวอนซีจะเปิดบ้านเจอกับรองจ่าฝูงอย่างบอร์นมัธสวอนซีเนี่ยมีหกสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบเดนสโบรมา หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่กองหน้าเป็นเจลปิรูเล่นกับฮาเนสโวฟฝั่งของบอร์นมัธเจ็ดสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟูลแลมมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็ฟิลิปบิลลิงจามาโรครับข้างหน้าเป็นโดมินิกโซลันกี้นะครับเกมแรกที่เจอกันเป็นบอร์นมัธเปิดบ้านถล่ม สี่ศูนย์ นะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้บอร์นมัธบุกมาเป็นต่อครับสถานการณ์ล่าสุดสวอนซีเนี่ยจริงๆฟอร์มช่วงหลังดีมากนะครับไม่แพ้มาแปดเกมติดแต่ว่าเอาง่ายๆถ้าดูจากแต้มลุ้นเพลย์ออฟก็ไม่ทันแล้วนะครับไม่มีลุ้นอะไรในขณะที่บอร์นมัธนำหน้าฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์สองแต้มแข่งน้อยกว่าสองนัดนะครับโอกาสเป็นรองแชมป์เพื่อเลื่อนชั้นมีสูงมากผมมองว่าเกมนี้บอร์นมัธคงจะเล่นแบบระมัดระวังไม่ผลีผามนะครับเพราะสถานการณ์ถือว่าได้เปรียบฮัดเดอร์ฟิลด์พอสมควรครับดังนั้นหนึ่งแต้มถือว่าไม่เสียหายครับเกมนี้เชียร์บอลรองครับผมมองว่าสวอนซีเล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์สวอนซีนะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับบาร์นสลีย์ทีมบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้วครับจะเปิดบ้านเจอกับแบล็กพูลอันดับสิบหกบาร์นสลีย์สามสิบแต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ฮัตเดอร์ฟิลด์ทาวน์มา หนึ่งสอง นะครับคาร์ตันมอริสกับคอรีวูดดอร์ครับเป็นคู่กองหน้าฝั่งของแบล็กพูลห้าสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอลูตันมา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับเจมส์บิสตี้กับแกรี่แม็กดีนครับยืนเป็นคู่กองหน้านะครับเกมแรกแบล็กพูลเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้แบล็กพูลเป็นต่อเล็กน้อยในการบุกมาเยือนครับจะว่าไปบาร์นสลีย์ตกชั้นแบล็กพูลก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับแต่ว่าคือผมยังมองว่าบาร์นสลีย์เองก็เล่นในบ้านนะครับคงจะส่งท้ายสวยๆครับเกมนี้แบล็กพูลเองก็ใช่ว่าจะฟอร์มดีแบบถึงขนาดจะบุกมาชนะได้เลยครับยิ่งเล่นแบบไม่มีแรงจูงใจทั้งคู่ครับดังนั้นเชียร์บาร์นสลีย์เจ้าถิ่นดีกว่าครับผมมองว่าน่าจะมีแต้มนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่เวลาเดียวกันไปที่ลีกวันของอังกฤษบ้างครับบอลพอร์ทสมัธอันดับเก้านะครับจะเปิดบ้านเจอกับวีแกนทีมจ่าฝูงครับพอร์ทสมัธมีเจ็ดสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะจิลลิงแฮมไป สามหนึ่ง นะครับจอร์จเฮิร์ตเล่นกับโรนันเคอร์ติสเป็นคู่กองหน้าในขณะที่วีแกนครับแปดสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอพอร์ทสมัธมา หนึ่งหนึ่ง นะครับบิลคินกับคัลลัมแลงครับพร้อมลงล่าตาข่ายเกมแรกที่เจอกันวีแกนเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้วีแกนบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับคือจะว่าไปพอร์ทสมัธเนี่ยมาเร่งช้าไปหน่อยนะครับชนะสามจากสี่เกมหลังสุดแต่ถ้าดูจากคะแนนนี่หมดสิทธิ์ลุ้นเพย์ออฟไปแล้วนะครับในขณะที่วีแกน ไม่ชนะมา สี่ เกมติดครับสถานการณ์ล่าสุดนำหน้าอันดับ สาม อย่าง เอ็ม เค ดอน สาม แต้ม เกมนี้ถ้าดูจากแต้มนะครับวีแกนขอแค่เสมอครับจะการันตีการเลื่อนชั้นสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพทันทีนะครับทีนี้ครับเปิดมาวีแกนบุกมาเป็นต่อผมมองว่ายังแพงเกินไปครับวีแกนน่าจะเน้นผลเสมอเพื่อเลื่อนชั้นนะครับดังนั้นเชียร์พอร์ทสมัธไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุป สาม ทีมนะครับ ในคลิปแรกผมชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับแล้วก็น่าจะเป็นบอลรองทั้งหมดนะครับชอบไปที่สวอนซีบาร์นสลีย์และพอร์ทสมัธนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย